5 เรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Evangelion อนิเมะที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวงการอนิเมะกัน
1. แรงบันดาลใจจากจิตวิทยา หลายคนอาจไม่ทราบว่า Evangelion ได้รับแรงบันดาลใจจากทฤษฎีทางจิตวิทยา โดยเฉพาะทฤษฎีของซิกมันด์ ฟรอยด์และคาร์ล จุง ตัวละครต่างๆ ในเรื่องสะท้อนถึงความซับซ้อนทางจิตใจ และการค้นหาตัวตน 2. การผลิตที่ท้าทาย การผลิต Evangelion มีความท้าทายอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงท้ายของซีรีส์ เนื่องจากงบประมาณที่จำกัดทำให้ทีมงานต้องสร้างสรรค์วิธีการใหม่ๆ ในการเล่าเรื่องและการออกแบบเพื่อให้สามารถนำเสนอเนื้อหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
3. การเปลี่ยนแปลงตัวละคร ตัวละครหลักใน Evangelion มีการพัฒนาที่น่าสนใจ โดยเฉพาะชินจิ อิคาริ ที่เริ่มต้นจากเด็กหนุ่มที่ขาดความมั่นใจ แต่ในตอนท้ายกลับมีการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและซับซ้อน ทำให้ผู้ชมได้เห็นการเติบโตของเขา 4. สัญลักษณ์และอ้างอิงทางศาสนา Evangelion เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และการอ้างอิงทางศาสนา เช่นชื่อของ Angels ที่มาจากตัวละครในพระคัมภีร์ และการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ที่มีความหมายลึกซึ้ง ซึ่งทำให้ผู้ชมเนี่ยต้องคิดวิเคราะห์มากขึ้น
5. ผลกระทบต่อวัฒนธรรมป๊อป Evangelion ไม่เพียงแต่เป็นอนิเมะ แต่ยังมีผลกระทบต่อวัฒนธรรมป๊อปทั่วโลก มีการสร้างสินค้าแฟนเมด การ์ตูน และแม้กระทั่งการอ้างอิงในภาพยนตร์และการ์ตูนอื่นๆ ทำให้มันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ยั่งยืน และนี่คือ 5 เรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Neon Genesis Evangelion หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตาม เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนิเมะที่คุณรักกันนะ